จะมีคนสักกี่คนทีเนี้ย ที่เฝ้ารักษาจิตรักษาใจตัวเอง เพื่อที่จะเข้ามาเรียนรู้จริงๆว่าอาการ แต่ละอย่างสภาพทุกข์ที่เกิดขึ้น ในความบีบคั้นแต่ละขณะ มันเกิดจากอะไรกันแน่ ต้องอาศัยการฝึกฝน ดู ดูตัวเอง ดูการทำงานของกายของใจเรานี่แหละ ไม่ได้ดูสิ่งอื่น พุทธะจริงๆอยู่ในเนื้อในตัวเรานี่แหละ ทุกอย่างมีเวลาของมัน แล้วถ้าวันนั้นมาถึงใจจะยอมรับเนี่ยอาการพวกนี้ได้ไหม อย่ารอให้ป่วยนะ อย่ารอให้กายป่วยค่อยจะฝึก ไม่ทัน ขณะที่กายไม่มีเวทนามาก ให้รีบฝึก เพราะเมื่อใดที่มันมันทั้งเวทนากายและเวทนาจิตพร้อมกัน มันจะเอาไม่อยู่ มันหนักนะ ตอนที่ร่างกายยังยังดีอยู่เนี่ย เอามันมาฝึก เอามันมาทำความดี ใช้มันให้เกิดประโยชน์ การแก้ทีเนี้ย ก็คือแก้พฤติกรรมแก้ไข อะไรที่เป็นความไม่ดีอะไรที่เป็นอกุศลละไม่ทำ อะไรที่เป็นกุศลพยายามเจริญขึ้น อาศัยความดีนี่แหละ เพื่อให้ใจมันมีกำลังขึ้นมา ถ้าใจมีกำลังขึ้นมาสะสมความดีมากพอ มันมันละชั่วไปในตัวของมันเอง เหมือนเวลาเราเรียนรู้ที่จะให้ทานเนี่ย สละวัตถุออก เวลามีอารมณ์ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น มันก็สามารถสละ อารมณ์ตัวเนี้ยได้ง่ายขึ้นเหมือนกันเพราะมันเป็นความละเอียด ละเอียดขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ถ้าถ้าจิตไม่เท่าทันอารมณ์หรือละอารมณ์สลัดอารมณ์ตัวนี้ออกไม่ได้ มันไม่มีทางที่จะทำลายตัวมันเองได้คือความยึด ในความรู้สึกว่ามีเรา